Hello everyone, my name is สกุลทิพย์ เที่ยงจิตต์
My name is ดวงกมล ขันตี
Today we are going to present how to make fried rice with shrimp. สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราก็จะมานำเสนอวิธีการทำข้าวผัดกุ้งค่ะ
A basic dish life for everyday live in Thailand and Southeast Asia country. You can find this menu everywhere and also easy to cook at home. If you are not like shrimp or allergic, just change to chicken pork or anything you like. ค่ะสำหรับเมนูนะคะก็เป็นเมนูง่ายๆค่ะ ที่สามารถทำในครอบครัวก็ได้นะคะ แล้วก็ส่วนใครที่ไม่ชอบกุ้งเราก็สามารถเปลี่ยนเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่ตามใจชอบค่ะ โอเค let's start มาเริ่มกันเลยนะคะ Ingredient shrimp rice garlic fish sauce vegetable oil.
Egg, onion, tomato, cucumber, lemon, and sugar.
ค่ะ ส่วนผสมของเราก็จะมีกุ้ง มีข้าว มีกระเทียม มีน้ำปลา น้ำมันพืช
แล้วก็มีไข่ค่ะ มีมะเขือเทศ มีหัวหอม แล้วก็มีแตงกวา มะนาว แล้วก็น้ำตาลค่ะ Preparation Number 1. Place oil in the wok. Add garlic. Stir fry over medium high heat until fragrant about 1 minute. ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ใส่น้ำมันลงกระทะตั้งไฟระดับปานกลางค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมผัดจนหอมนะคะ ประมาณ 1 นาทีค่ะ
Two. Add shrimp and stir fry to cook thoroughly. ค่ะ แล้วก็จะเติมกุ้งลงไปนะคะ ผัดจนสุกค่ะ
Number 3, add ingredient aside and crack egg in the wok. Stir to cook and break up the egg. When egg is nearing to cook, add the rice. Stir fry keeping to heat medium high. ขั้นตอนที่ 3 นะคะ ก็ย้ายเครื่องปรุงไปไว้ด้านข้างนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไป จากนั้นก็พอไข่จะสุกก็ใส่ข้าวนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ
4. Add fish sauce, tomato, onion, and sugar. Continue to stir fry another 2 minutes. ค่ะสำหรับ step ที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นการเติมน้ำปลา มีหอมแล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็น้ำตาลลงไป แล้วก็ผัดประมาณ 2 นาทีนะคะ Before serving, place two cucumber and lemon beside ค่ะสำหรับตอนที่เราจะไปเสิร์ฟนะคะ ก็จะตกแต่งด้วยแตงกวาแล้วก็มะนาวนะคะ
Thai people love to serve fried rice with cucumber, lemon, and chopped chili in fish sauce for better taste. ค่ะ คนไทยนะคะชอบเสิร์ฟข้าวผัดนะคะกับแตงกวามะนาวแล้วก็พริกน้ำปลาค่ะ Thank you for your attention.
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ